สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้เราอยู่ที่อำเภอคงนะครับผม เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของผมนะครับผม นี่นะครับผมมีสะพานนะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม พอขึ้นสะพาน พอขึ้นสะพานมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม บรรยากาศดีสุดๆนะครับผม นี่นะครับผมก็จะมีที่นั่งตรงนี้ด้วยนะครับผม ไว้เวลากินกาแฟนะครับผม สามารถนั่งตรงนี้ได้นะครับผม เวลานั่งกินกาแฟตรงนี้ก็จะมองสามารถมองวิวตรงนี้ได้นะครับผม หรือขึ้นมาตรงนี้ก็ได้นะครับผม มีหลายมุมนะครับผม นี่นะครับผมจะมีม่านด้วยนะครับผม นี่นะครับ เดินขึ้นไปนะครับผม บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ มีต้นกล้วย มีต้นมะขามนะครับผมบรรยากาศดีมากนะครับผม นี่นะครับผม ลมแรงมากนะครับผมก็จะมีที่นั่งตรงนี้ด้วยนะครับผม นี่นะครับม่านนะครับผม แล้วก็สามารถนั่งตรงนี้ได้นะครับผม นี่นะครับผม บรรยากาศมุมมอง ตรงข้างหลังเก้าอี้นะครับผม
อีแม่อยู่บินงามบ้านพระอินทร์มาโพด
นี่นะครับผม
ว่าอยากได้น้องสลา
ลมแรงมากนะครับผม
ผู้บ่าวเมียปล่อยเมียเศร้าปล่อยเศร้าดา เมียเศร้าว่าไปมาจังหวัดตาม บอกกังวลยังดอกอายคนงาม เมียเมื่อยตามเว้าแท้ แม่นบ่นอ เอาสาวผัวเซ่กันแล้วกันช่วงท้ายเด้อพี่น้องเด้อ ฝากให้ผู้ที่มาน้ำหลัง
ต่อมาก็จะเป็น ทางฝั่งด้านนี้นะครับผม เป็นทางฝั่ง นั่งและก็หันมาตรงนี้นะครับผม นี่นะครับผม ก็จะมีสระน้ำด้วยนะครับผม บรรยากาศดีมากๆนะครับผม ก็จะมีดอกไม้ด้วยนะครับผม มีลีลาวดีด้วยนะครับผม ดอกไม้เยอะมากๆนะครับผม สระน้ำก็จะมีปลานะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการ ฉายตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับผม ผมลองถ่ายข้างบนดูนะครับผม นี่นะครับผมข้างบนก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ท้องฟ้า สวยมากๆนะครับผม ปกติวัวมาก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม เดี๋ยวเราเดินลงไปเลยนะครับผม นี่นะครับผม ที่นั่งชมวิว เวลากินกาแฟไปแล้วก็ นี่นะครับผม ที่ผมเดินขึ้นมาเมื่อกี้นี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองนั่งดูเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับผม เวลานั่งกินกาแฟตรงนี้นะครับผม นี่นะครับผม บรรยากาศดีมากๆนะครับผม อ่า สมมติว่านั่งกินกาแฟปึ๊บ โอ้โห บรรยากาศดีมากๆนะครับผม อันนี้คือ น้ำโค้กนะครับผม ไม่ใช่กาแฟนะครับผม กาแฟเอาไว้กินตอนเช้านะครับผม นี่นะครับผม บรรยากาศ บ้านที่อำเภอคงนะครับผม มีลีลาวดี เยอะมากๆนะครับผม และก็มีดอกไม้ มี ต้นกล้วยเยอะมากๆนะครับผม นี่นะครับสะพาน เวลาลงไปก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม โอเค ผมเดินลงมาแล้วนะครับผม นี่นะครับผม บันได นี่นะครับผม ผมถ่ายมุมข้างบนให้นะครับผม นี่นะครับ สะพานข้างบนนะครับผม ปกติตรงนี้ก็จะมีเปลนะครับผม แต่เอาออกแล้วนะครับผม ไม้ไม่ค่อยแข็งแรงแล้วนะครับผม สร้างมา หลายปีแล้วนะครับผม หลายปีพอสมควร นี่นะครับผมบรรยากาศ สะพานก็สร้างมาหลายปีเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวขอจบคลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม แล้วค่อยเจอกันกับคลิปใหม่ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม ส่วนเมื่อคืนนี้ผม นอนที่เต็นท์ตรงโน้นนะครับผม